อ้าว วันนี้นะคะ ประมาณตอนนี้กี่โมงนะ
ราคาก็ได้
ลูกชายลูกสาวหิวข้าวจะมาให้แม่ผัดกะเพราให้กินตอนนี้พี่ต้องเสียสละ ให้น้องหั่นข้าวโพด นี่หั่นดีๆหั่นเล็กๆสวัสดี FC ยังตอนนี้มัดผมให้น้อง
ไม่เห็นต้องสวัสดี
เสียสละมากหิวข้าวตอนประมาณตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ 5 ทุ่มแล้ว ไอ้น้องเนี่ยค่ะ หิวข้าว
เล็กมาก
เฮ้ยดีๆลูกช่วงนี้เป็นวัยสรุ่นนะคะ
ไปตอนรุ่น
ไม่มี
มัดให้น้องดีๆหน่อยดิ
ดีสุดของแพทแล้วประมาณ
โอ้โอ้โอ้ผม
มัดดีๆแค่นี้
เละ
อ่ะแล้วหั่นยังถั่วอยู่ไหน
ดูก็รู้ว่ามันเน่า
โอ้โห
แม่งดูดิ
เล็กมาก
เตี้ย ได้ อันนี้คือแล้วหมูสับอยู่ไหนหมูสับอ่ะรีวิวหมูสับหน่อย
นะ
ครัวสกปรกหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่าแม่ไม่ได้เก็บ
อันนี้ไหม
ก็เก็บอะแต่ว่าเอ้ยอย่าสับอย่างนั้น รีวิวหมูสับเอาหมูสับใส่ถ้วยลูก ใส่กล่องก็ได้อะเอาตามสะดวก อ่ะดูมัน ใส่ไป ตอนนี้ก็เกือบจะ5 ทุ่มแล้วนะคะผ้าตรงนั้นก็ยังไม่ได้ใส่เครื่อง อันนั้นก็คือโอ้โหพูดง่ายว่าครัวแม่งโคตรรกเลยอะ เดี๋ยวให้อัญชันทำกับข้าวให้พี่เขากินนะ
น้องแพ้มีบทบาทเหรอ
ไม่มีรอกินอย่างเดียว พี่แพท เอาข้าวใส่ไมโครเวฟ อ่ะอันนี้คืออะไร อันนี้รีวิวหน่อยอันนี้คือข้าวโพด
ทิ้งไหม ทิ้งไหม
ไม่ต้องทิ้ง
อ้าว
ไม่ใช่แม่ถึงบอกให้เอาหมูเข้า
หมูเข้า
ไม่ใช่ให้เอาหมูอะออกมาใส่ถ้วย อ่ะ อันนี้รายการพิเศษนะคะ <laughs> อันชันพอแล้วไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง
สกปรก
ไม่เป็นไรช่างมัน
เกลียดสิ่งสกปรก
ดูจานที่ล้างไว้ก็คือยังไม่เก็บนะคะเพราะว่าล้างเก็บไว้ ก็สกปรกนิดนึงนะคะ
ไม่นิดนึงนะสกปรกเลย
<laughs> แทนแทนแทนหมูออกมาแล้วครับ
ใส่หมดเลยเหรอ
ไม่ใช่แบ่งออกมาสิแบ่งออกมานิดนึง
ไว้
โอ้ไม่นะมือ
ประมาณก้อนประมาณนี้ลูก
ข้าวอยู่ไหน
ข้าวอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้น้องมัน
เต็มมือเหรอ
แม่ใส่ให้หมดเลยไหมข้าว
ประมาณนั้นวัด ฮะ
ใส่ให้หมดเลยไหม
ไม่ได้นิดเดียวพี่แพทนี่อันนี้คือจานเวฟข้าวนะคะ อ่ะให้พี่แพททำหุ้ยเยอะไปประมาณนั้นแหละประมาณนั้น แล้วน้องอย่าลืมนะว่าน้องต้องตำพริกนะ กินพอไหม
แล้วแม่มีบทบาทอะไร
พอแล้วแค่นั้นพอแล้วกินแค่สองคนพี่น้อง
แม่มีบทบาท
ไม่มีแม่ก็คือถ่ายคลิปให้น้องไงโอเคมา อ่ะที่เหลือก็ พริกแม่เตรียมให้แล้ว
อ๋อเอาโทรศัพท์มาวางไว้ทำไม
พริกไงพริกแม่เอาออกมาให้แล้วเด็ดใบกะเพราก่อน เยอะไปปะ
โอ
กินหมด้ไหมหมดไหมแพ้น่ะเออนั่นแหละหมด นั่นแหละพอหรือเปล่าเขาไม่รู้ นี่นะคะก็คือตอนนี้ก็ จะใส่ไมโครเวฟเอาให้หมดลูก เอาให้หมดเลยไม่เป็นไรเออนั่นแหละที่เหลือก็ไปแช่หม้อข้าวไว้เพราะว่าเราต้องเคลียร์ข้าวให้หมดเพราะพรุ่งนี้แม่จะทำข้าวเหนียวส้มตำ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบ้านอเล็กไง แล้วก็จะทำหมูทอดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย รู้สึกว่าบ้านเราตอนนี้กำ
วางไว้ไหนครับ
ลังรกมาก
เอาลกอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วง
โหรกมาก อ่ะมา
ดูดิ มาคุยกับโลกเลย
พริกแม่ออกมาแล้ว อยู่ไหนอะ
กี่นาที
ฮะ
กี่นาที
อ่ะเข้าไป เอาเข้าตรงกลางยัง
ได้
ก็ เอาเข้าไปก่อน
กี่นาที
ล้างพริกก่อนนะลูก
กี่นาที
หมุนประมาณกี่นาทีวะไหนดูดิ แม่อันนี้ให้เฮ้ยอันไหนวะกูก็แม่งก็งงชิบหายเลย4 นาทีพอ4 นาทีนะเพราะว่าไมโครเวฟเรามันไม่ค่อยดีโอเค ไปนู่นแล้ว อ่ะ อันนี้หมดภาระแล้วใช่ไหม ภารกิจไม่มีแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปดูไปเจออีน้องบ้าง อันนี้กำลัง ล้างพริกอยู่นะคะ พริกพอไหม เน่าปะมีเน่าปะ
น่าอะไรวะเนี่ยหนูไม่
พริกมีเน่าไหมไม่มีฮะ
ไม่มี
พี่น้องช่วยกัน หิวข้าวตอนดึก ใส่น้ำตาลยัง
กระเด็นอ้า
เฮ้ยระวังกระเด็นเข้าตาไม่ได้แล้วลูกไม่เมื่อกี้ที่ใส่นี่ยัง
กระเด็นใส่ตา ใส่แล้วน้ำตาลอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะใส่แล้วนะ
มันใส่น้ำตาลเยอะไปเปล่า
นิดเดียว
โอ้ยใส่อีกนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะอันนี้นะคะก็คือตอนนี้พี่ชายเขาบอกเขาหิวข้าวช่วยกันมากเลย สองคน อ่ะ เฮ้ย
ก็มันดำ
อันนั้นมันยังเขียวอยู่เลยใบกะเพราอ่ะ
ก็มันดำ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 
ฮะ มันดำเหรอโอเคไม่เป็นไร
ขอบมันดำ
อันนี้ก็รีวิวหน่อยมีหมูสับนะคะแล้วก็มียอดข้าวโพด ก็มีใบกะเพราที่เหลือในตู้เย็นอ่ะหามาหาได้ที่เราอะไรนะของที่เหลือในตู้เย็นอะ
ที่เรามี
ที่เรามี โอ้กินน้ำตาลนี่กินน้ำตาล นี่คือจริงๆนะจะบอกตรงๆนะ ใครไม่มีลูกอายุเท่านี้นะวัยรุ่นเท่านี้นะคือ แม่ๆทุกคนเนี่ยคือจะรู้เลยอ่ะจะเข้าใจเราเลยว่า ลูกอายุประมาณ12หรือ12ถึง15นี่คือ เข้าสู่วัยรุ่นนะคะจะนอนดึกกันทุกคน ก็จะชวนกันมากินข้าวตอนนี้แหละ
ถึง16แม่
16เหรอ
ใช่ถึง16 17
เพราะปกติอ่ะจะต้มมาม่าแต่ทีนี้มาม่าหมด ตำดีๆนะลูก
ไม่ยังเหลืออยู่เลย
เอาตัดให้หมดเลยนั่นน่ะมันที่มันเป็นสีเขียวว่ะ นั่นแน่ตัดให้หมดเลย ก็คือปกติอ่ะพี่ชายเขาไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยได้เข้าครัว แต่ไอ้น้องนี่ก็คือเข้าครัวประจำกับแม่ แต่แม่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ดู ดูการตำค่ะ ใครจะไป ยังไงนะ
ใครมันจะไปกินอะของที่ตำ
ใครอยากจะ ให้เป็นเชฟนะคะ ติดต่อ สอบถามได้นะคะ คนตำน้ำพริก เกิน ตำดีๆสิคะ
เมื่อยค่ะ
ดีๆนี่เขาตำอย่างนี้อันนี้แม่ทำให้ มันอันนี้ไงมัน
ไม่ได้ตามมันแม่
อันนี้ไงพริกมัน ไอกระเทียมมันใหญ่ไปปะ
ฮะ
กระเทียมมันใหญ่ไปลูกแม่ไม่ได้ผ่าเมื่อกี้ ไม่ได้ผ่ากระเทียมให้ลูกเลยเมื่อกี้ มันลื่นเดี๋ยวทำตำกระเทียมให้มันกัน
กินน้ำนะ
บอกแล้วว่าอย่าหิวตอนดึกเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอัญชันจะโชว์ฝีมือให้พี่เขารับประทานนะคะ นี่ คนนี้นะคะ สวัสดี FC หน่อย
Nope.
อย่าหิวตอนดึก โอ้โหแม่งหน้าเหมือนมึงเพิ่งตื่นเลย
ทำไมไม่ได้เพิ่งตื่นก็ตาม
หิวที่หลังนะอย่าหิวตอนดึกแม่บอกว่ากินข้าวก็ต้องกินให้อิ่มลูก
มันจะไม่อิ่ม
อัญชันตำให้แหลกนะ
มันจะให้อิ่มได้ไงถ้า
ใส่ชูรสไปยัง
กินนิดเดียวนะใส่ทำไมชูรสอ่ะ
นอนดึก
โอ้ยบ่แซ่บเลย
ไหนแม่บอกว่าแม่ทำอาหารอร่อย
อร่อยจริงอะ
แม่บอกแม่ไม่ทำอาหารเสร็จทุกรส
ฮะ
เสร็จละ
อ่ะตำให้แหลกๆ
ลาก่อน
เสร็จแล้วเหรอแพท โอเคกะเพรานี่ก็คือล้างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ มีหมูสับ ข้าวโพดหั่น มาที่เหลือก็คือ ปล่อยให้เชฟอัญชัน เต้นด้วยสิ
เต้นทำไม
ดึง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 
เต้นทำไม
อ่ะ เดี๋ยวที่เหลือก็รอผัดนะคะ อ่ะเดี๋ยวอัญชันโอ้โหไฟลุกพวบเลย ได้ยัง นี่จุดไฟแล้วนะคะตอนนี้อัญชันก็จะมาทอดไข่ดาวนะ นี่น้ำมันอยู่นี่ลูกแป๊บนึง อ่ะน้ำมันอยู่นี่ เทเลย กระทะแห้งแล้วยัง
โอ้
อันนี้เขาจะ อัญชันจะโชว์ฝีมือให้พี่ชายกินนะ ใส่เยอะๆเลย
ปกติก็โชว์ทุกวัน
โอ้โหไม่ค่อยขี้โม้เลย ใส่อีกใส่เยอะๆเลย พอ เดี๋ยวที่เหลือก็คือให้น้ำมันเดือดก่อน ตอกไข่ใส่ถ้วยก่อนลูก
คน
ไม่ต้องคน ไข่ดาวอ่ะกะเพราไข่ดาวอ่ะกะเพราหมูสับไข่ดาว
ใส่ถ้วยสามอันเลย
ทีละอัน
ไข่
ตอกใส่อันนี้ก็ได้นั่นน่ะข้างนี่
ทำไมไข่มันนี่ได้วะ
อย่าให้ไข่แตกโอ้ยสวยงาม แหม
ฝีมือ
ฝีมือมากฝีมือมาก นี่
หยิบไข่เล่น
อันนี้แม่ต้องคอยช่วยเหลือนะคะเพราะว่า เด็กอายุ12เรื่องฟืนเรื่องไฟเราก็ต้องคอยเซฟให้ลูกนะคะ อ่ะ ลองใส่ดูดิ
ตบมาตาก่อนตาก่อนตาก่อน
ใส่เบรย ไข่ดาวเรา อันดับแรกเราต้องทอดไข่ดาวก่อนนะ เฮ้ย อ่ะว้าวอันนี้ตะหลิวตะหลิว
มาทำไม
เอา จริงๆอันชันต้องทำอย่างนี้เว้ยเอาอันนี้ออกลูก นี่มันจะได้ไม่ต้องกระติดกระทะนะคะ
มันโดนหนูเนี่ย
นี่ ทำอย่างนี้ลูก นี่เห็นปะ
โอ้น้ำมัน
ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ
กระเด็นเรียบร้อย
อัญชันได้แล้วได้แล้วสวยงามมาก นี่ เอานี่แม่ทำให้ ชีแม่ก็สนุกเหมือนกันนะคะ นี่สวยงาม ปึ๊บเฮ้ย
มีแสง
ว้าวนี่ไข่ดาวทอดกรอบนะคะ ใครที่ชอบแบบนี้ก็ ใครที่ชอบแบบว่าไม่สุกมากแล้วก็ ที่แบบว่ายังไงอะ สุกมากแล้วก็เอาไม่สุกก็แล้วแต่นะคะแต่ นี่ ว้าพอปะ นี่ เลยจาน ไอ้ยะ นี่ไปเลยอ่ะพี่อัญชันใส่ ลงไป โอ้นี่ไข่แตกอ่ะ ไม่เป็นไรได้อ่ะ ใส่ไข่แตกนะลูก แตกป่ะโอ้โหนี่สวยงามมาก นี่ต้องคอยช่วยนะคะ นี่ทอดไข่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยทอดไอ้นี่เราค่อยผัดกะเพรา เดี๋ยววันนี้ให้อัญชันโชว์ฝีมือหน่อย ไหนดูดิ
Nice.
ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะหน้าตาซกมกนิดนึงนะคะเพราะว่าจะนอนแล้ว แต่พอดีก็หิว นะคะ ใครที่มีลูกเป็นวัยรุ่นอยู่ก็จะเข้าใจแม่นะคะ พี่น้องเร็วจัดการ จริงแม่ก็หิวนิดเดียวนะนิดนึงอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าหิว
อ๋อเหรอโอเค ว้าวอุ้ย
โดน
โอ้อันนี้โดนปะ
โดนดิ
ร้อนปะ
คอหน้าแหละ
<laughs> โดน <laughs> โอ้อันนี้นี่ ยังไม่แบบยังแบบ อันนี้จิ๊บจิ๊บนะคะ แม่ทอดหมูทอดไก่ทอดปลาอย่างนี้มากกว่านี้อีกลูก เอาจัดการสิจ๊ะ ทำเป็นแบบไม่เคยทำกับข้าว เอากลับเลยกลับหน้ามาเลย นั่นแหละนั่นแหละ กลับหน้ามันสิลูก
กลับแล้ว
ไม่ใช่นั่นมันหน้าเนี่ยกลับเหมือนไข่เจียวอ่ะ
กลับเป็นไข่เจียว
หนึ่งสองสามระวังนั่นแหละ เฮ้ยอย่าไปทำอย่างนี้ เอาอีกเอาอีกให้มันเป็นกรอบๆหน่อย ปล่อยที่ปล่อย เห็นไหมมันไม่ได้เอาขึ้นเอาขึ้นหลีไฟ ให้มันไอ้นี่เราน้ำมันเสด็จก่อนดิ โอ๊ยคอยหูเหลืองอียังเนาะ อ่ะพอแล้วลูกเอาขึ้นพอแล้วให้มันเสด็จน้ำมันด้วย เทน้ำมันออกนั่นแหละ จบข่าวที่เหลือก็ นั่นแหละวางทอดไข่ดาวเสร็จเรียบร้อยก็คือทีนี้ก็เรามาผัดกะเพราดีกว่า
ใส่เลยพี่
ใส่เลยใส่พริกไปก่อนโอ้โหคนเลยลูกคนเลย เราต้องทอดพริกไปก่อน นี่เวลาคนพริกอ่ะคนพริกคนอย่างนี้ลูก เอาหมูมาใส่เร็วเร็ว คั่วพริกให้หอมก่อนนะคะ ใส่หมูไปเลยหมูสับ อันนี้ต้องช่วยนิดหน่อยนะคะอ่ะอัญชันผัดไปเลยลูก ผัดหมูให้สุกนะคะ ทำกับข้าวง่ายๆ เพราะปกติถ้าเป็นแบบว่าคนที่ทำกับข้าวมัก คนทำกับข้าวบ่อยๆเขาก็คิดว่า เป็นอาหารที่สิ้นคิดกะเพราหมูสับเนี่ยแต่ว่าบ้านเราชอบกินนะแล้วแต่คนชอบนะ อาเชีย ลูกสาวโอ้โหทำกับข้าวให้พี่กิน
จะถามว่าตัวเองจะกินไหมข้าว
กิน กิน
ไม่จะกิน
กินปะ ไม่กินแล้วทำไมผัดเยอะ ผัดเผื่อพรุ่งนี้เช้า
อืม
นี่ นี่ เอานี้มาลูกเครื่องปรุงเร็ว อันนี้มาก่อนอันนี้ก็มาก่อนเพื่อนเลย ซีอิ๊วขาว
อืมอ่ะ
อันนี้ก็ได้มาน้ำมันหอย หาให้ชันปรุงเลยโชว์ฝีมือเลยครับ
ปรุงให้แม่หน่อย
ใส่ไปเลย1 2 3โอ้แล้วแต่ชอบนะคะใส่อีกนิดนึง หมักหลายก็ใส่หลายหมักหน่อยก็ใส่หน่อยนะคะ พออ่ะซีอิ๊วขาวลูก ซีอิ๊วขาวลูก ต้องช่วยนะคะเอา ซีอิ๊วขาวอยู่ไหนตาเด็กสมบูรณ์ มาหยอดใส่ ไว้เอาหอยไว้1 2 พอปจิเก็บโอ้ย ขางบ้านเขาชิดาแล้วเนาะ อัญชันน้ำล้างโคกอยู่ไหนอัญชัน เอาไอ้เบิดละบัดนี้ ขางบ้านโอ้ยเห็นยังเนาะสวยกินข้าวอีกแล้ว ดึกเดินเที่ยงคืนสูก็ยังมาผัดกับข้าวอยู่น้ำล้างโคกที่เหลือไอ้น้ำล้างโคกนี่คือที่เราตำพริกไว้นะเทไปใส่เลยลูก โอ้เบาๆเบาๆอ่ะมา น้ำตาลอยู่ไหนลูก อ่ะบทเตรียมเมี่ยนตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ อ่ะมา จริงหน่อยก็สิลืมแล้ววันนี้สิใส่ยังเนี่ย น้ำตาลเมื่อกี้ใส่ไปยัง ตอนที่ตำพริกอะ ใส่ไปเยอะปะเอ้ยมันใส่ไปเยอะแล้วพอ <laughs> หมักคนก่อนใส่ยอดข้าวโพดก่อน <coughs> ใส่ยอดข้าวโพดก่อน
หืม
ยอดข้าวโพดเหรอลูก
ทำไม
ใส่ยอดข้าวโพดด้วยเดี๋ยวมันจะได้สุก <coughs> เหยียบน้ำมันนะ สิเมินแล้วเนาะ โอเค สุกยัง ชิมดูดิ ลองชิมดูดิเอาช้อนอะชิมดู
ไม่กล้าชิม
ลองชิมดูฝีมือตัวเอง เป็นไง เป็นไง
แบบลืมรสชาติไม่ได้ ไออย่างเยอะได้ปะ
อีหยังวะ อาหารง่ายๆ เป็นไง แซ่บหรือบ่แซ่บเป็นไงอีกาเหมาะขนาด
แบบ
เอาหลายรอบแล้วเว้ย
มันยังไม่ได้
<coughs> ยังไม่ได้ <coughs> เป็นไง
จืด
จืดๆไม่พออะไร ไม่พออะไร
ไม่พอเผ็ด
ยัง ไม่พอเผ็ด บ้านนี้นะคะ บอกตรงว่ากินเผ็ด เกือบทุกคนนะคะ เดี๋ยวแม่ชิมดู อันชันใส่เองลืมใส่ขนมรสดีอ่ะ เอารสดีมาใส่ลูก นี่รสดีอยู่นี่ ในกระปุกนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาตักมันประมาณนี้ อ่ะใส่รสดีไปนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเหมือนขาดแบบอะไรสักอย่างแม่ว่ามันขาดหวานไปนิดนึงนะ
มั้ง
จริงๆก็โอ้มันใส่หมูยังไม่หมดเลย มันจริงๆเลยทำอะไรก็คือต้องแบบ ต้องแม่ตลอดเลยนะ แต่จริงๆบ่นนี้แล้วบ่นนี้แล้วแต่จริงๆเราก็
ได้เวลาบ่น บ่นในใจ
คือยังไง เราก็ต้องดูตลอดนะคะเพราะว่าปล่อยมือยังไม่ได้ ไอ้น้อง เอาใบกะเพรามาใส่เลยไป ที่เหลือก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย
จบ
อันนี้ก็คือเราก็ลองให้ปรุงเองนะ อร่อยหรือไม่อร่อยก็แล้ว ก็เดี๋ยวก็รู้
อะไรแล้วก็
เดี๋ยวก็รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยเอาบ่วงมาให้แม่นะเดี๋ยวแม่จะลองซิมมือดูแซ่บหรือไม่แซ่บวะ อุ้ยหวานเจี๊ยบเลยว่ะอาจารย์
ใช่นะคะที่ใส่ขนาดนั้น
น้ำปลานิดนึงก็ได้มั้ง แต่หวานโอเคอะแต่ก็ต้องใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวน้ำปลาไปแล้ว
โอ้ยแม่แสบ
ของเราก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยฝีมือ คนนี้
คนไหนเอ้าผัดกะเพราตก หมูตก
เยอะแล้วทีนี้มันจะร่วงไปแล้วอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะนะคะ ไป โอ้โหไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยไหวไหม โอเค ไปโต๊ะดีกว่า
ไม่ได้
เดี๋ยวฝีมือน้อง
ใช่ไหมไข่ดาว
ไข่เจียวไข่ดาว น้องก็ทอดเอง ก็แม่ช่วยนิดนึง เวฟข้าวก็พี่เขาช่วย
ไข่สองฟอง
ไข่สองฟองเลยเหรอ <coughs> เป็นไง <laughs> เค็มหรือไม่เค็มก็เดี๋ยวให้พี่เขาพิจารณานะ นี่กะเพราไข่ดาว เป็นไง โอ้โห หิวตอนดึกๆก็ ลงมาทำได้นะอาหารแบบง่ายๆเลยนะ
เดี๋ยวนะทำไมตอนที่ไปตัดมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่
ฮะ อะไรอ่ะ
กะเพรา
ก็มันเหี่ยวไงลูกเพราะว่าโดนไฟมันก็เหี่ยว ไอ้แล้วเราชิมฝีมือน้องหน่อยสิเป็นยังไง
ดูสิ
<laughs> เอา
อืม
เป็นไง บ่แซ่บ
อืม
<laughs> ได้ปะโอเคอยู่นะ
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ฮะ
กินได้กินไม่ได้แล้วแต่
ได้อยู่แปลว่า
กินได้
ก็คือ
อร่อย
พอกินได้
แม่ก็ช่วยนะโอ้โหแทน
ไม่อร่อย อืม
เป็นไงเป็นไง ไอ้น้อง ทำแบบนี้ทุกวันไม่ได้นะลูกอ้วนเลยนะ
มันไม่ได้กินทุกวัน
ฮะ
มันไม่ได้กินทุกวัน
ไอ้เหรอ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 
อืม
<coughs> ใครมีลูกแม่คนไหนที่มีลูกย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อาจจะ
อาจจะไม่ใช่แม่ว่า
ต้องอาจจะ
<coughs> อันนี้ก็มาม่าหมดบ้านนะคะที่เหลือก็มีแต่ข้าว
เหลืออีกสองห่อ
เหลือเท่าไหร่นะ
สองห่อ
มาม่าเหลือกี่ห่อนะ
สองห่อ
แต่มันไม่น่าจะพอ
ไม่ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร <laughs> แบบกับข้าว
อืม
หมูสับ ไข่ดาวกะเพราหมูสับไข่ดาวทำง่ายๆนะคะ แนะนำเลยใครที่แบบว่า มีลูกย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะคะตอนดึกๆอ่ะ ก็ต้องมีไข่ มีหมูสับนะคะ <laughs> ติดตู้เย็นไว้เลยนะคะนำเสนอเลยนะ <laughs> เพราะว่าต้องมีพริกนะที่สำคัญบ้านเรากินเผ็ดนะคะก็นี่แหละค่ะ ผลการ นอนดึก ผลการนอนดึกนะคะ
มันยังมันเพิ่ง 4 ทุ่ม
ก็ต้องมาผัดกะเพราตอนกินตอนดึก นะ
มันเพิ่ง4 ทุ่มเองไม่ใช่เหรอไม่ใช่5 ทุ่ม
ว้าจะ5 ทุ่มแล้ว ประมาณ
ได้ตรงนู้น
จะ5 ทุ่มแล้วนะคะ โอเค จบคลิปได้ไหมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะลูกหิวตอนดึกก็คือนั่นแหละเราต้องมีเตรียมของในตู้เย็นเบ็ดเสร็จนะคะก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากมายกินง่ายๆค่ะ
ก็คงต้องเต็มเอาไว้
ก็มีแค่ มีกะเพรามีหมูสับมีไข่นะคะก็แค่นี้แล้วก็มีผักนิดหน่อยในตู้เย็นนะคะเพราะว่าลูกตอนนี้ก็คือดูดิ หิวมุมมามมาก ดูการกินแล้วก็แบบว่าคือคนคือแบบเห็นที่เราถ่ายนี่คือหิวตามกับมันเลยอ่ะ พูดง่ายๆอร่อยป่ะผัดกะเพราน้อง
อร่อย
อร่อยใช่ไหมเผ็ดไหม พี่แพทเผ็ดไหมไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะ
กินได้
กินได้
อืม
ดูจานนี่คือไม่ได้น้อยนะคะจานนี่คือเป็นกะเพราถาดได้เลยอ่ะบ้านเราจะชอบทำกะเพราแบบ ถาดใหญ่ๆ